คือเห็นพ่อตัดผมมาตั้งแต่เล็กๆแล้วไม่เคยชอบเลย แต่ณวันหนึ่งเหมือนครูมดพูดเลยว่าคนเรามันต้องมีเป้าหมายมีหลัก จากที่เป็นคนที่ไม่ได้มีความคิดอะไรเบื่ออยากกลับบ้าน อยากจะนอนก็กลับไปนอน แต่ณวันหนึ่งที่มีโลกใบเราต้องเป็นโลกใบหนึ่ง เราถึงมีความรู้สึกว่าไม่ได้ละอายุก็เริ่มมากขึ้น ต้องมีเป้าหมายชีวิต ก็เลยมาเรียนตัดผม ติดตัดผมชายทั้งที่เห็นมาตลอดชีวิตไม่เคยชอบเลย แล้วก็เห็นพ่อตัดมา เสร็จพอมาเรียนอันนี้เรามีความรู้สึกแล้วเห็นครูมดพูด เกิดมีพลังแล้วเราต้องสู้ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราต้องมีเป้าหมายแล้วก็เขาเรียกว่ามีแรงพลังอ่ะเราอย่า drop ตัวเองต่อให้เรา drop ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นขอบคุณค่ะ
การขออนุญาต